สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม New King Channel แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Dio หกดาว นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เวลหนึ่งนะ ผมก็เล่นมาสักพักแล้วตอนนี้ แล้วก็เผลอย่อย เอ็กซ์ พี หกดาวใส่ด้วยเลยเวลเยอะ ถ้าเวลหนึ่งก็ damage ก็จะน้อยนิดนึงนะครับ น้อย น้อยนิดนึง ครับ เวลาใส่ตรงไหนก็ประมาณนี้นะครับ สูงกันครับ มีอะไรเหลืองๆตามด้วยคืออะไรวะ นี่ผมยาวชิบหายเลย อืม โคตรเท่ครับ มีสายฟ้าด้วยนะ เวลาใส่ก็จะแบบ สายฟ้าม่วงๆออกมานะครับผม ส่วนวิธีทำรีโอก็ หาก่อนนะครับ ทำรีโอก็ ต้องอีโวจากสี่ดาวเป็นหกดาว ตั้งแต่แบบอีโวสี่ดาวแล้วก็ นี่จะละ ใช้ตัวนี้นะครับ ดีโอตัวนี้ ครับอีโว ใช้ไอตัวนี้สิบตัวนะครับ อีโวใช้สองตัวอัพเป็นห้าดาว ก็ต้องใช้ดีโอตัวนี้สิบตัว ถึงจะทำดีโอหกดาวได้ ผมพูดก็ผมก็ยังงงเหมือนกัน ก็คือแบบใช้ตัวนี้สิบตัว คือการอีโวเป็นห้าดาวหนึ่งตัวก็คือต้องใช้ตัวนี้สองตัว แล้วถ้าต้องใช้ไอ้ ดีโอ ห้าดาวห้าตัวนะครับผม ก็ต้องใช้ตัวนี้สิบตัวนะครับ แล้วก็ ใช้พวกมอนน้อยๆนี่ก็ อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้จุลทานอีกห้าตัวนะครับ ผมไม่ได้อีโวให้ดูนะครับ เพราะว่า ผมลืม ใช่ครับ ลืม โทษด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้วิธีการอีโว แล้ว มา มาเริ่มรีวิวกันได้นะครับ เอาผมวิ่งหายไปไหน โอเค ไปกันได้เลย ตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากทำก็ แล้วแต่นะครับ โหดมากตัวนี้ ตัวที่หยุดเวลา ตอนใกล้จะจบได้มอนวิ่งเข้าบ้านก็หยุดเวลา ด้วยความโหดเหี้ยม แต่ว่าเวลาแม่ง skill กดหยุดเวลาแม่งนานมากอะ่ะ อืม นานจริง ก็ประมาณหก นาทีมั้งไม่นั้น ก็น้อยกว่านั้นก็เยอะกว่านั้นนะผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะประมาณ น้อยกว่าคีระนิดนึงไม่ได้ก็เท่าคีระนะครับ ห้าร้อยวิมั้งประมาณนั้นนะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว meta เก่าเหมือนกัน เหมือนกัดหกดาว ใช่ครับเหมือนกัดหกดาวเลยนะครับ ผมแบบ ปากสั่นๆนิดนึงนะ เออ ลนพูดไวเกิน โอเคครับก็เข้ามาในเกมแล้ว เราก็จะ วางตัวเงินก่อนเลย ปึ๊บ เลือกโหมด normal ใช่เปล่าไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องก็เอา normal ไปก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ขอฟาร์มเงิน จนได้สักพักนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ฟาร์มเงินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เออ ก็ได้เงินมานิดหน่อยนะครับผม โอเค ก็เริ่มรีวิวกันได้นะครับขอขายตัวนี้ก่อนนะ โอเค Dio หกดาว ใช้เงินวางที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เริ่มมาก็ แอล อี Circle เลย เว็บ การโจมตี การลอยขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลำแสง ออกมาด้วยความรุนแรง โอเคนะ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่สี่ร้อยเพิ่ม damage อีก มันพูดอะไรสักอย่าง เพิ่ม damage อีกห้าร้อย ห้าสิบสอง อะไรวะ ห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ อะไรเนี่ย จะลอยขึ้นหรือจะลอยลงกันเนี่ย โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีกหนึ่งพัน สามร้อยสี่นะครับ ไม่รู้จะมีสี่เพื่ออะไร โอเค อย่าเป็น skill เดิมอยู่นะ เอาขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่หนึ่งพันนะครับ เพิ่ม damage อีกหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ปึ๊บ ตีเร็วจังวะ เอาขั้นต่อไปนะครับ เปลี่ยน skill ด้วย ใช้เงินอัพที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก สองพันเจ็ดสิบ แล้วก็เพิ่ม ระยะอีกสิบนะครับ ปึ๊บ เปลี่ยน skill อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดก่อนปิดก่อน เสียงดัง เสียงดังมาก แบบ โคตรดัง โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เพิ่ม damage อีก สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปึ๊บ ยังไง skill เดิมฟ้าผ่ายังรุนแรง แล้วก็อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพิ่ม damage อีก สองพันเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ ปึ๊บ โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ สองพัน เพิ่ม damage อีก สามพันหนึ่งร้อยห้า นะครับ ปึ๊บ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพที่ สามพัน เพิ่ม damage อีก สี่พันแปดร้อยสามสิบ ปึ๊บ ขั้นต่อไปเปลี่ยน skill นะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงินที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่ม damage อีก ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ เพิ่มระยะอีก สิบห้า ครับ ปึ๊บ เป็น เอ วี ใหญ่กว่าเดิมเนี่ย ก็เป็นเหมือนจะแบบพุ่งขึ้นไปแล้วก็ใช้ stand แล้วก็ทุบพื้นนะครับผม ประมาณนี้ครับ skill ตัวอะไรวะ มันมีตัวอะไรอยู่ในห้องกับผม โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage อีก ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ก็เพิ่ม ระยะอีก สองจุดห้า นะครับ ปึ๊บ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพที่ แปดหมื่น นะครับ เพิ่ม damage อีก หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ เพิ่มระยะอีก สามจุดสองห้า นะครับ ปึ๊บ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอัพที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่ม damage อีก เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มระยะอีก หนึ่ง จุดสองห้า นะครับ เอาขั้นต่อไปใช้เงินอัพที่ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่ม damage อีก เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เพิ่ม ระยะอีก หนึ่งจุดสอง นะครับ ปึ๊บ ขั้นต่อไปเปลี่ยน skill นะครับ ใช้เงินอัพที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เพิ่ม damage อีก หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งร้อยเจ็ด เจ็ดสิบเก้า ก็เพิ่มระยะอีก ห้า นะครับ ปึ๊บ ตามแล้วนะครับ นี่คือ skill หยุดเวลานะครับ โอเค พร้อมกันหรือยังครับทุกคน พร้อมกันหรือยัง มานะครับ ใช้วิชาหยุดเวลา ของ Dio ผู้นี้ แบบนึงนะ โอเคนะครับ มาครับ หยุดเวลาครับผม ปึ๊บ สวาลูโด ตีครับ ในห้วงเวลาของมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นคิ้วขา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 วดำนิดนึงนะครับ จากร่างสีขาวของผมก็จะกลายเป็นสีดำ นี่ครับ การหยุดเวลาที่โคตรเท่เลยนะครับผม แบบนิ่งมากอะ ครับ เวลาเริ่มเดินต่อแล้วนะ โคตรเท่ครับทุกคน ใครอยากได้ เพราะความเท่ของมันลองไปทำกันดูนะครับผม โหดมากบอกเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ skill รวมได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เวลาแบบถ้าแบบ อยากกดแบบอย่างไออะไรวะ ไอ หยุดเวลาสองรอบนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ไปแล้ว แล้วพอเราจะมามากดหยุดเวลาฝั่งนี้กดไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต้องรอตัวนี้เต็มนะครับ ถึงจะกดได้นะ อืม ประมาณนี้ครับ ทิ้งก่อน เดี๋ยวผมจะบัฟนะครับ เออวินก่อน ก็วางบัฟก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ damage ตันที่ เก้า แสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แรงนะ แรงเกือบเท่ารีวายเลย แต่รีวายติดติดเลือดไง ตัวนี้เวลาได้โหดมากครับผม ก็จบไปแค่นี้นะครับ สำหรับ การรีวิว Dio หกดาวนะครับผม ส่วนถ้ายืนถ้ายืนก็จะแบบ เหมือนจะล้มอ่ะ เหมือนหนักผมตัวเองอ่ะเออ ดูดิ หนักผมเลยวะเนี่ย ล้มแล้วล้มแล้วประมาณนี้ ไปครับผมทุกคน ก็ขอจบคลิปแต่ไปเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย